ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยหน้ามันคุณนะ
ต้องใส่เรียนมาก
ไอหนึ่งไอหนึ่งฮะไอหนึ่ง
ไม่อายครับน้องคนกันเอง
เดี๋ยวดูน้อง
ไม่ต้องอายคนเยอะแยะ
ไอ้นั่นมันลืมชุดออกมาหรือไง
ลืมรีบออกมาจากบ้านเสื้อไม่ซัก
เท้าลืม
เฮ้ย ถ่ายมันได้ทั้งหมดปะ
ฮะ ไอ้ยังกูบอกว่าดิ กูบอกว่าอยากทำไอ้เหี้ยเอ้ย
หรอ ฮะ อ๋อเออ ครับ
มึงอย่าเรียนมาก
โอเวอร์มาข้างหลัง
เรียนมากอย่างเงี้ย กดเก็บกด กดกดมาแล้วแค่เนี้ย
เฮ้ย
แบบยี่สิบแปด ไอ้มึงอีกว่ะ ไม่เก่งในไม่โคตรสีโคตรเด่นเลย ให้มึงเจ็บกูเจ็บออกเลย
เกา เกาหลี ลอลิ เกาเกา โอ้ย
ไอ้บาร์โทรออกไปกินน้องมาดู เจอเอฟเคบูเดี๋ยวก่อน เราอยากเที่ยวอีก ถ้าสมมติอยู่ดีเราขึ้นไปเต้น
เฮ้ยมึงลองมองมันนานๆดิ
ไป
เจ๊บ้าปะเนี่ย นี่มันดาวคริปตันนะมาผิดเรื่องปะเจ๊
ได้คลิปตอน
อ้าว ไม่มีเหรอ แล้วฉันจะไปหาจากที่ไหนอะ ไปหาที่เมืองไทยสิพวกเรารักเมืองไทย
โอ้ยมึงใช้ของก๊อฟเยอะ
โอเค จะไปหาที่เมืองไทยก็ได้
นี่มันอยู่ลาวอยู่
นี่มันดาวเคราะห์แค่มันผิดดาวเหรอ
เฮ้ยไอ้อาร์ฟเอ้ยเอาถ่ายอาร์ฟดิเร็วดิ
นี่มันใช้กี่คนวะเนี่ยห้องมันมีกี่คน
เย้น้องอาร์ฟ
เดี๋ยวนะคนเรายังกล้า คนยังกล้า
เฮียโอ้ยอาร์ฟโอ้โห
ไอ้น้ำน้อง
น้องมึงน้องมึงเนี่ย
โอ้ยน้องมึงเนี่ย
ไอ้อาร์ฟ น้องอาร์ฟ
ให้ลืมมาเก่งหรือว่าไงบอกกันได้ จะให้ยืม เรียกแป๊ะ แป๊ะบ้านมึงก็หลงไปซื้อเกงให้น้องใส่วะ
ตัวซะดี มึงบอกเว้ย
ไอ้ไอ้คนพาเอาผ้าปากไอ้คนพูดกับพ่อมึงตายพ่อมึงตาย
งั้นสลายนะ สลายใช่ไหม สลายเราเผาเผา
สลายแล้วเผา
ไม่ยุบกูยืน
เขาถือไปอุ้มเนี่ย
อย่า อย่าตีกันถ้าเราไม่รักกัน แล้วใครจะมารักเรา
กูจะร้องเพลงชาติไทยให้ฟัง
อย่าตีกัน
อ้าว ผิดคิว
ไม่รักกัน
มันไม่นั้นกันมึง
แล้วใครที่ไหนจะไปรักเรา
สั่งเล่นในเหี้ย
เราจะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟัง
อะไอะไรกันวะเนี่ย
ปวดจะตายด้วยป่ะ
เออ
ไม่มันมีกี่พวกวะเนี่ย
เฮ้ยได้ท่าใหม่แล้ว
นี่คือผลของการเรียนมากไป เรียกคนดีๆเอามาทำไอ้เหี้ยหมด ไอ้จะให้เสียงไหมเนี่ย
เดี๋ยวปีแล้วด้วย
เออน้องแสดงเสร็จก็เอาเบอร์มาที่จะพี่พาไปเที่ยว แม่งเก็บกดเหลือเกิน รองเท้าแก้วเอารองเท้ากูไหม
เดินทางมาไกลซินเดอเรลล่าก็รู้สึกว่าเธอเหนื่อยมาก
แล้วก่อยแล้วตรงกลางก่อยแล้ว
จับไม่ได้
พูดเหี้ย
เข้ามาดูกุญแจรถกูเลย
แล้วมันไม่โดนจับอ่ะ
กุญแจรถกูมันไม่อยู่ตา
ไอ้บิ๊กนู่นจะบอกว่าเก่งเฮ้ยมึงดูหน้าคนดีดกีตาร์ มีแรงเก่าเนี่ย
โดนเลย
เฮ้ยมึงเกาอ่ะมันเสียงแขก
ชีวิตของเธอต้องผ่านเดินการเดินทางมามากมาย ความฝันเพียงอย่างเดียวในตอนนี้ของเธอ คือการได้เป็นประธาน คณะ น้องๆสามารถช่วยซินเดอเรลล่าได้ โดยการ
ช่วยตัวเองมึงช่วยไม่ได้ให้กูเลือกนี่นะ
ให้เธอได้ คณะสีแสด ถ้าเธอได้เป็นประธาน เธอจะบอกกับทุกคนว่า เธอ
วงเวียนชีวิตเหรอ
ทุ่มเทแรงกายแรงใจ เพื่อทำให้คณะสีแสดก้าวไปสู่ชัยชนะ สุดท้ายนะคะ พี่ขอเรื่องขอฝากเรื่องบัตรเสียค่ะหากน้องๆคนไหน ยังไม่มีเบอร์ที่อยู่ในดวงใจ ขอให้เบอร์หนึ่งอยู่ในพิจารณาของทุกคนด้วยนะคะ
เออเออไม่เหมือนอีน้ำของเราอะ
ยังออกมาอีกเหรอ น้องครับยังไม่อายอีกเหรอครับ
แม่งมีเปลี่ยนเสื้อด้วย
เฮ้ยน้องเมื่อถามจริงมึงเป็นพี่เฮียอะไรไม่ให้ตังค์น้องซื้อเสื้อผ้าอะ ดูเขียวมาเลยเนี่ย
พี่อาร์ตวะ
นี่อ่ะนี่อ่ะ
เดี๋ยว
ยิ่งเปลี่ยนเสื้อผ้ายิ่งทุเรศ
หนึ่งปี
อาเนี่ยหนึ่งเก่งมีโคตรฮา